ครับพี่ครับ ก็ขออนุญาตลงคลิปในโซเชียลเป็นวิทยาทานนะ ขออนุญาตไม่ลบคลิปไม่ตัดคลิปไม่เบลอหน้าเนาะ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะ หาย จากโรคภัยไข้เจ็บมีความสุขเยอะๆเป็นอะไรมา
เจ็บที่ตัว
เดินได้ไหม
เดินไม่ได้
ลองลุกดูสิ เดินไป เดินมา ดีแล้วเนี่ยหายแล้วเนี่ย
ยังไม่ถนัด
ฮะ
ยังไม่ถนัดเลย
ยังไม่ถนัด นั่งลง หันหลังมา เป็นอะไรมาเนี่ย พี่เป็นอะไรมา
เป็นอัมพฤกษ์แล้วก็โดนของเขาบอก
เอามาพึกแล้วโดนของโดนของอะไร
โดนคุณไสย
คุณไสย
แต่ ไม่รู้ว่าเขาทำที่บ้าน เขาอะไรไปใส่ไว้ที่บ้านนะคะ
เอาขันข้อ ไม่มากี่ปีแล้ว
2 ปีค่ะ
ขออนุญาตเอาเท้าวางหน่อยเนาะ
จ้ะ
โดนน้ำมันพายนะ กับโดนผูกหุ่นฝังรูปฝังรอยอะนะ
มันทำ
อ้าวเดี๋ยวไม้เท้าหลวงพ่อเดิมจัดการให้ ไปทำบุญทีละ100 200นะวัดไหนก็ได้นะ
ค่ะ
ทำให้ครบ1,000นะ ทำทีละร้อยทีละร้อยทีละร้อยเดี๋ยวครบเนาะ
ค่ะ
อุทิศให้กับ พญานาคผีเจ้าโหงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนะ พูดแค่นี้พอเนาะ
ค่ะ แล้วในบ้านหนูมีอะไรบ้างคะ
ก็เป่าให้หมดแล้ว เป่าให้ที่บ้านเลยไง เขาผูกหุ่นฝังรูปฝังรอยแล้วเราก็โดนน้ำมันพายด้วย ผีเจ้าโหงอ่ะ เอ้าเดินดูโล่งไหม
เข้าไป อยู่ตรงนี้เห็น
ดีเปล่าเบายัง
หนักข้างนี้ค่ะ
เบาไหมล่ะตัว
หนักหนักข้างนี้ค่ะ
หนักไม่เป็นไรตัวโล่งยัง
ตัวโล่งอยู่ค่ะ
ฮะ
โล่งค่ะ
หนักแค่นั้นข้างนั้นพอ
ค่ะ
อย่าลืมไปทำบุญนะ
ค่ะ
จะทำวันไหนอ่ะ ทำทีละ100 200เดี๋ยวก็ครบ
สิ้นเดือนนี้ค่ะ
สิ้นเดือน
สิ้นเดือนไม่กี่วันนี้
ฮะ ไปเจอวัดไหนไปทำสัก100ก่อนสิ
ค่ะ
ใช่ไหมอย่าไปรอสิ้นเดือน อุทิศให้ผีเขาจะได้ออกจากตัวเราไง
ค่ะ
โอเคไหม
ค่ะ
เอามือออก มือ เดิน เป็นไงดีไหม
ดีบ้างแล้วค่ะ
นะ
ดีอยู่ค่ะ
รีบไปทำบุญนะ
จ้ะ
วันสองวันไปทำสัก100ก่อน
จ้ะ
อย่าผัดวันประกันพรุ่ง เดี๋ยวผีเขาก็โกรธเราน่ะใช่ไหม อุตส่าห์เคลียร์ให้แล้วเนาะ
มันติดอยู่ตรงนี้ค่ะ
นั่นแหละไปทำบุญ
ค่ะ
ไปทำบุญ อุตส่าห์สื่อให้แล้วเขาต้องการอะไรเนาะ พาไปทำสัก100ก่อนเนาะ ผีไต้โหงพญานาคผีไต้โหงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ครบ1,000เอง นะ ถ้าไม่ทำเขาก็ จองเวรเราอยู่อย่างเงี้ยนะสิงตัวเราอยู่อย่างเงี้ย
แล้วที่ว่า
ไม่ต้องไปสนใจเสกไปหมดแล้ว
ค่ะ
นะเสกทำลายไปหมดแล้ว เอ้าโอเคนะ
ค่ะ
เรียบร้อยนะครับสวัสดีครับ